นะคะเจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบอ
มาเลย สาธุเด้อ
แต่ปรากฏว่าน้องจีน่านางเอกลออจันทร์ซึ่งจบวันนี้นะละครจบวันนี้เนี่ยเขาเชื่อหมดใจค่ะเห็นหน้าลูกครึ่งแบบนี้นะคะเล่นดวงใจเทวพรหมแต่ไปรำพญานาคมาแล้วไหว้แล้วไหว้ทั้งบ้านด้วยอาจจะเป็นยังไงไปฟังโลดจ้า
ค่ะ อืม เออ ค่ะ
ที่บ้านหนูอะมูอยู่แล้วเป็นสายมูแล้วคุณแม่เชื่อเรื่องพญานาคเชื่อว่าท่านเนี่ยจะช่วยเราในหลายๆเรื่องเคยไปขอค่ะไปถึงแบบคำชะโนดไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปเยอะมากค่ะไปรำมาแล้วค่ะรำเปิด
ใส่ชุดไทย
ใส่ชุดไทยแล้วก็รำกัน3คนขนลุกมาก
เอาละงานขนลุกก็มาแต่ว่าใดๆน้องเขาคือสวยเสียปังหุ่นผอมมาก
โอ คือ สวยยันหัวกะโหลกอะคุณดูดิมัดผมขึ้นอะ
จริงนะคะอย่างที่บอกไปนะคะน้องก็มีความเชื่อทางด้านนี้นะคะเพราะว่าจะว่าไปแล้วนะคะละครลออจันทร์ซึ่งเป็นหนึ่งในซีรีส์ดวงใจเทวพรหมค่ะก็เข้มข้นโดนใจแฟนละครอยู่เหมือนกันค่ะ on air มาสักพักวันนี้จะจบแล้วนะคะยิ่งหลังๆเขาก็มีแบบว่าซีนในการแบบสืบค้นเรื่องราวประวัติศาสตร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพญานาคยิ่งทำเอาพระนางนะคะน้องกลัฟคณาวุฒิที่เป็นพระเอกกับน้องจีน่าเนี่ยต้องลุ้นจนถึงตอนสุดท้ายเลยนะคะว่าแบบโอ้โหมันจะเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ อืม
ว่าแต่ถ้าให้หนุ่มกลัฟซึ่งรับบทเป็นคุณชายภูทะเนศนี่
ค่ะอืม
ในเรื่องเขาเป็นคุณชายนะคะ
ค่ะ
รีวิวละครของตัวเองหน่อยเจ้าตัวจะว่าอย่างไรไปฟังชัดๆกันเลยค่ะ ขอ3คำให้กับลออจันทร์ค่ะ
ของเราพูดว่าอะไรไป
หนูพูดโหดมันฮาไป
โคตรมันฮา พญานาค
โอ้โห
สิ่งลี้ลับ ประวัติศาสตร์ สนุกมาก
เอาล่ะนะคะ
โอ้จริงจัง
ขอเขากี่คำเนี่ย
อะไรนะคะ
ขอเขากี่
ขอ3คำแต่ด้วยความอยากแบบเล่าเรื่องละครตัวเองนะคะแต่ว่านั่นแหละค่ะหนุ่มคนรุ่นใหม่หนุ่มสาวคนรุ่นใหม่นะ
เออ ค่ะ
พญานาคเนี่ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆนะคะ
เออของแบบนี้อย่าพูดไปเด้ออย่าว่าวไปเด้อเดี๋ยวของมันเข้าตัวนะ
ค่ะ จริง ว้าย
เออนะ